ไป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  เยเคโลเข้าอีกแล้วนะฮะโอ้โห ฮึบ แจกันเข้าต่อ มีต่ออีกหรือเปล่ามีต่ออีกหรือเปล่า โลเข้าอีก5แถวเอาวะโอ้โหดอกนี้จังๆเลยฮึบ เยเคแจกันเข้าลงมาต่อด้วยมงกุฎอีกนะน่ะ ฮึบ มับเข้าให้ โอ้โห ลงมามีต่ออีกว่ามีต่ออีกไหม ไม่มีแหมนึกว่าจะมี combo ที่6นะโอ้โห5 combo ไปแล้วยิ้มยิ้มเลย ไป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 
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับเกมโรม่านะครับผมกระทุน100 บาทนะฮะก็จะไปจบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมยาวไปยาวไปนะจ๊ะ เฮ้บ เอาว่ามาถึงองุ่นก็เข้าเลยนะฮะก็ คลิปนี้นะฮะก็เป็น คลิปเพื่อความบันเทิงนะฮะก็ไม่สนับสนุนให้ทำตามนะฮะ ยาวไปยาวไปนะครับผม ไปกันเรื่อยๆนะฮะ ฮึบ จะหมดอยู่แล้วนะโอเค รอบนี้องุ่นยังเข้านะฮะ ฮึบไปหน่อยไปหน่อยโอ้โหมันนิ่งนะฮะอ่ะลดลงมาหน่อย <laughs> จะหมดแล้ว โอเคดาบเข้าสวยๆไป ฮึบ ไปกันต่ออีกหน่อย แม่แต่มันไม่ต่อเนื่องเลยเว้ย เอ้ย เยเค โบนัสเข้า โอ้โห ยาวๆเลยยาวๆแบบนี้ ไปนะฮะดอกแรกเป็นยังไงสิโอ้โหดอกแรกแม่งโลล้วน แม่งบล็อกเลยนะฮะกล่าวว่าไม่ให้เราได้แล้ว แม่งเอ๋ย โอ้โห ดอกที่สองก็โล่ล้วนอีก เกินไปแม่งเอ๋ย มึงเกินไป โอ้โหดอกที่สามก็โดนโล่ โอ้โห เซ็งเลย แบบนี้เซ็งเลย มึงเอ๋ย โอ้โห นะ อ่ะก็คิดซะว่าอย่างน้อยมันก็ มาให้เราไว้ต่อทุนนะฮะ แม่ง <laughs> แอบเซ็งนะแอบเซ็ง ไป เยเค โลเข้า5แถวโอ้โห เอาวะ พรังพรูสิครับดอกนี้ โอ้โห ไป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  เยเคโลเข้าอีกแล้วนะฮะโอ้โห ฮึบ แจกกันเข้าต่อ มีต่ออีกหรือเปล่ามีต่ออีกหรือเปล่า โลเข้าอีก5แถวเอาวะโอ้โหดอกนี้กังๆเลยฮึบ เยเคแจกกันเข้าลงมาต่อด้วยมงกุฎอีกนะน่ะ ฮึบ มับเข้าให้ โอ้โห ลงมามีต่ออีกเปล่ามีต่ออีกไหม ไม่มีแหมนึกว่าจะมี combo ที่6นะโอ้โห5 combo ไปแล้วยิ้มยิ้มเลย ไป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 ฮึบ โอ้โห เมื่อกี้ก็จะบ่นเลยนะว่าแม่งค้างโอเคสิงโตกระดาบเข้านะไปต่อ โลเข้าต่อสวยๆ ฮึบ สบายสบายไปนะ ไปค่อยๆปั่นกันไปต่อ โอ้โห โอเคนานแน่โลเข้าอีก5แถว งามๆไปดอกนี้โอ้โห พรังพรูไป เอาวะ โอเค ต่ออีกสักหน่อยต่ออีกสักหน่อย นั่นแหละโอ้โห องุ่นเข้านะมีต่อไหม แหมมันนิ่งนะ ไปต่ออีกนิดนึงนะฮะโอ้โห เอ้ย มับเข้าให้ โอ้โห ดอกนี้ ค่อยยิ้มหน่อยค่อยลืมหูลืมตาได้หน่อยหลังจากผิดหวังจากโบนัสไปนะ ไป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  โอเคแต่แม่งนิ่งเลย ปรับเบ็ดกันหน่อย อึ๊บมับเข้าให้ ไปกันต่อ แหมนิดๆหน่อยๆนะมึงเอ้ย เอาไงดีไปต่ออีกนิดนึงนะ หมับเขาให้นะ โอเคโอ้โหใจกัน5แถวเอาว่าดาบเข้าด้วยโอ้โห เสียดายเลยรู้สึกเสียดายที่เบ็ดน้อยไป ไปไปไป นั่นแหละ ลงมาได้ใจกันต่อนะแบบนี้ มับเขาให้นะองุ่นได้ต่อเปล่าองุ่น โอ้โหองุ่นไม่ได้ต่อนะฮะ ไป โอเค นิ่งละ โอเคนะฮะก็คลิปนี้นะฮะก็เป็น คลิปที่ เล่นเพื่อความบันเทิงนะฮะก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะฮะก็ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเราไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย พูดนะ แหวะ เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว บาย แหวก
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?